โอ้พี่น้องครับ บรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel โลกอีสานบ้านนาครับผมพี่น้องครับผม ช่วงนี้ก็ มีหมอกหลายบรรยากาศสวยงามยามเช้าตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้อง ไปเบิ่งติดตามครับพี่น้องครับว่าสิได้ ได้ผลบ่เพราะว่าได้ยามรอบเดียวเมื่อคืนทิ่มไว้โดนครับบ่ได้ไปยามใส่เหี้ยอีกเหี้ยบ่หลายครับพี่น้อง มีหยังนี่ <laughs> หยังดุบดุบดับดับ อุ้ยอุ้ยปลาคนมาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้พาย โอ้ครับพี่น้องมาคอ น้ำติงเห็นปะ น้ำติงพี่น้องพี่น้อง บ่เห็นปะ โอ้ ตบตบตบ โอ้ย โอ้ ครับ เอ้ย ยกขึ้นมาชงยวงใบตบเลยครับพี่น้อง ตะเวนกำลังซอง โอ้กินครับพี่น้องหลังนี้ ปลดได้เอาใส่ถุงนี่ละเอาปลดดอกเอา แต้มซี่แต้มหาแล้วครับ บ่ครับพี่น้อง โอ้ไก่สิรุดแล้วไก่สิรุดแล้ว เหลือนิดนึง โอ้ <laughs> ผักคนน้อย เอา หมานแล้วครับพี่น้องครับเช้านี้อยู่หมานอยู่เอา ใครอยู่ครับใครอยู่ อ่ะหลังต่อไปครับพี่น้อง อุ้ยหลุดเลยพี่น้องครับ อุ้ยโมแมนหลุดปลาดุกนั่นนั่นนั่น ดุกน้ำดุกน้ำอยู่นั่น อุ้ยปลาดุกปลาดุกครับพี่น้องดุกดุกดุก อุ้ย จะเฝ้าหลุดเด้อ อุ้ย ดุกครับพี่น้อง ดุกหน่อยดุกหน่อยท่านี่กันโอเคครับพี่น้อง ดุกหน่อยครับดุกหน่อย โอ้ดุกหน่อยนี่ดุกดุกหน้าเลยครับพี่น้องอันตรายแห้ง โอ้โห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  เอา เป็นผลสำเร็จครับพี่น้อง มา โอ้เฮียแตกเฮียแตนครับ ล่ากันแท้สูง เอาต่อไปครับพี่น้อง พี่น้อง เอาอีกแล้วครับครั้งนี้ครับ อุ้ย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  ลุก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 ครับพี่น้องลุกน้อย โอ้คาเคียใหม่ครับเลยอยู่ เอา เอา เอาลุกน้อยครับพี่น้อง ลุกน้อยลุกน้อย เกือบสิรุดแล้ว ลุกหน้าหน่อย ตัวแสบเลยครับพี่น้องนี่รุ่นนี้ อุ้ย ใส่ถุงไว้ก่อนครับพี่น้อง คลิปนี้เสาร์นี่กับหมานอยู่ครับพี่น้องเกือบเกือบโลนี่ครับพี่น้อง อ่ะ กับอุปกรณ์หากิน เสาร์ๆมันหมานอยู่ครับพี่น้องครับ แต้มนี้ครับเสาร์ๆกับแต้มนี้ครับพี่น้องครับ เอาฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยครับพี่น้องช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับผมพี่น้องครับ กับบรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับตะเวนซองเหล่าย้อนแสง นี่ครับได้พ่อได้อยู่ครับพี่น้องครับหมานอยู่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ